จากว่าคือจะไปเห็นในหน้า ไม่ว่าจะเป็น story หรือเป็นหน้า feed นะคะบางทีเห็นหน้า story ยังแบบโอ้ไม่คือเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหมายไปต่อได้นะคะน้องเสือก็บอกว่าสวัสดีพี่แต้มด้วยนะคะสวัสดีครับพี่แต้ม คุณหนุ่มภูไทยนะคะบอกว่าผลมากับเที่ยงหรืออะไรเนี่ยแหละคะ <laughs> นะ พี่วาสนานะคะทักทายกับน้องพรสวัสดีจ้าน้องพรคนสวยคือบางทีอ่ะคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะแต่ก็จะเป็นเวลาเนาะแต่วันนี้เที่ยงไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแม้แต่ส่งงานยังไม่ค่อยได้เจอกันนะคะไม่ค่อยได้เจอกันนะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอกันอยู่บ้านหนึ่งนะคะที่เป็นหลักๆเลยนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีอะไรอีกอย่างหนึ่งนะอ๋อผัดนะคะ เยอ้วนบอกสวัสดีจ้ากับน้องนีนี่ด้วยนะคะน้องนีนี่บอกเรียบร้อยแล้วจ้านะคะใช่ใช่ <laughs> มีบางอย่างนะคะพี่ไก่แบบทำไม่เหมือนกันหรอกคือทำแล้วแต่สไตล์เธออยากพรุ่งนี้ก็จะได้ไม่ต้องขึ้นตี 5อีกสงสารน้องเสือไงโอ้เมื่อคืนนี้แบบ <laughs> คือก็คืออยากจะอยู่ด้วยนะคะแต่น้องมะละหวานเราก็จะเจอกันหลายๆที่หลายๆทางนะคะตกลงแล้วน้องมะละหวานนี่คือเปิดบ้านทุกวันแล้วใช่ไหมคะตอนนี้พี่ไก่จะได้จ้ามาส่งกำลังใจครับผมขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะก็ในค่ำคืนนี้นะคะคุณเพชรน้อยนินจาทักทายกับพี่กุ้งนะคะสวัสดีครับพี่กุ้งพี่กุ้งพี่ <laughs> พอดีเพื่อนเขาอยาก เขาใช้คำที่เขาเรียกอะไรนะเป็นคำที่ดีอะนะคะ wealthy แปลว่าขอโทษนะคะ ดูดิ <laughs> พูดอะไรไม่ได้เลยก็ยามค่ำๆแบบนี้นะคะวันนี้บ้านไก่มาทันไหมทันสิคะไก่เพิ่งมาเปิดบ้านเองค่ะเจ๊จุ๋มวันนี้ไก่มาช้าคนก็จะจำได้ว่าช่วงเวลานี้นะคะบ้านนี้เปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตัวไก่เองไก่จะจำได้ไม่กี่บ้านหรอกนะคะได้ไม่กี่บ้านหรอกนอกจากช่วงเวลาด้วยเนาะเราเจอกันในแต่ละที่แต่ละทางแล้วก็มอบกำลังใจนะคะทักทายกันมอบกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะก็เป็นสิ่งดีที่เราจะได้เดินนี่ค่ะนะคะพี่เทพถาปัดก็ ทักทายบอกว่าส่งกำลังใจ มีความสุขครับนะคะขอบคุณมากๆเลยหยุดไปนะ <laughs> นะคะก็ไปเรื่อยๆอะค่ะนะคะเจ๊จมนะคะพี่กุ้งก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณเพชรน้อยนินจานะคะแล้วให้หัวใจมาด้วยพี่เทพถาปัดก็ทักทายว่าครับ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 นะคะพี่แต้มก็ทักทายกับคุณชาลิสาสวัสดีค่ะพี่ฟ้าก็บอกสวัสดีจ้าเยอ้วน นะคะแม่อ้อยบอกไม่ทันจ้าทักรวมทุกคนนะคะเสือไปอาบน้ำนะคะขอบคุณน้องเสือมากๆเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็จะ ถ้าใครสะดวกนะคะไปเป็นกำลังใจให้น้องเสือหน่อยนะคะอึ๊บสุดท้ายแล้วนะคะคือตอนนี้พี่ใช้2เครื่องคู่กันเพราะว่าบางทีอ่านเม้นไม่ทันนะคะก็เลยต้องใช้2เครื่องคู่กันน้องเสือบอกสวัสดีครับน้องมะระหวานนะคะก็ทักทายนะคะกับคุณต่อยด้วยนะคะสวัสดีครับนะคะแล้วก็คุณน้องมะระหวานนะคะทักทายกับน้องดาวกับทุกๆคนนะคะก็แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะนะคะ กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็อาจจะช้านิดนึงนะคะแล้วก็ยกเว้นเวลาที่ต้องไก่จะชอบล้างห้องน้ำเวลาที่ไก่อาบน้ำนะคะมันจะง่ายนิดลานะคะได้ดีมากๆนะคะพบปะเจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ มากที่สุดนะคะมากที่สุดเนาะนะคะ เนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้ตัวไก่เองไก่ก็รู้สึกก็หลังๆเย็นๆนะ <laughs> ภารกิจของแต่ละคนนะคะช่วงเย็นๆอย่างนี้นะคะอาบน้ำกินข้าวนะคะแล้วก็เยี่ยมเพื่อน <laughs> หาเพื่อนนะคะก็จะวิ่งไปส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ภารกิจของแต่ละคนนะคะช่วงเย็นๆอย่างนี้นะคะอาบน้ำกินข้าวนะคะแล้วก็เยี่ยมเพื่อน <laughs> หาเพื่อนนะคะก็จะวิ่งไปส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่น้องหนีบอกว่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหายไปไหนแล้วน้องหนิว น้องหนิวบอกสวัสดีค่ะคุณล้นเลอ ทำควบคู่ไปกับ creator ก็สนุกสนานนะคะทุกคนต้องเป็นเหมือนไก่จริงๆทุกคนต้องเป็นเหมือนไก่ <laughs> ไปต่อได้นะคะน้องเสือก็บอกว่าสวัสดีพี่แต้มด้วยนะคะสวัสดีครับพี่แต้ม คุณหนุ่มภูไทยนะคะบอกว่าผมเริ่มอ่านเริ่มจำชื่อเล่นของน้องหนิวได้แต่ชื่อจริงยังไม่ค่อยคล่อง <laughs> นะคะ เดี๋ยวได้น้ำมากๆเลยนะคะก็แต่ละคนนะคะก็หอบหิ้วกันมาเนาะนะคะยายอ้วนก็บอกว่าสวัสดีจ้า นะคะกับน้องนี่ล่ะพอขึ้นแล้วน้องก็คือน้องเขาขึ้นเวลาเดียวกับพี่พี่ก็ไม่มีโอกาสที่จะไปทักทายกับน้องเขานะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วรักมากๆเลยนะคะคุณต่ายบอกผมไม่ได้ ผมไปได้ครึ่งชั่วโมงครับ สองทุ่มครึ่งเปิดบ้านครับโอเคนะคะ ถ้ามีคำพูดหนึ่งคำพูดใดนะคะของไก่เนาะอ่านคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ใดที่ข้ามไปนะคะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รักๆกอดคุณล้นเลอะนะคะก็บอกกับน้องเสือด้วยนะคะสวัสดีครับ คือบางทีในเส้นทางนะคะมันเสียงลมคิดว่าเสียงฝนค่ะนะคะพี่วาสนาบอกสวัสดีค่ะคุณล้นเลอะแฟนเพจนะคะ คุณล้นก็มาทักทายกับตัวเองก่อน คุณล้นนะคะก็บอกว่าสวัสดีเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งคอมเมนต์มันเลื่อนไปละนะคะที่หลายทางหลายท่านนะคะก็แต่ละที่แต่ละทางนั้นนะคะก็เราก็มาต่างที่ต่างถิ่นกันนะคะแล้วก็มาพบปะเจอกันนะคะบนหน้า เฟซ เสียงลมคิดว่าเสียงฝนค่ะนะคะพี่วาสนาบอกสวัสดีค่ะคุณล้นเลอแฟนเพจนะคะ คุณล้นก็ทุกๆบ้านเลยนะคะแล้วก็คุณเพชรก็ทักทายกับน้องเสือนะคะสวัสดีครับยายอ้วนนะคะก็ทักทายกับคุณต่อยนะคะสวัสดีจ้ะ โอ้ย นะบางทีอ่ะเราเจอกันเนาะเราจะเจอกันตามบ้าน น้องดาวสตาร์รุ่งเรืองนะคะทักทายกับคุณถาวรนะคะคุณถาวรก็บอกสวัสดีจ้านะคะ คุณต่อยก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่สาวนะคะก็ทักทายกับแม่อ้อยอวยพรนะคะแล้วก็ขึ้นหน้าฟีดเลยตามมานะคะก็ทักทายนะคะกับคุณต่อยด้วยนะคะสวัสดีครับนะคะแล้วก็คุณน้องมะละหวานนะคะทักทายกับน้องดาวนะคะเราก็ยังแบบเป็นกำลังใจให้กันและกันนะเป็นอย่างดีเนาะเพิ่มพลังบวกให้กันและกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้ เจ้าของส้มตำอร่อยนะคะพี่วีก็ทักทายกับน้องมะระหวานนะคะสวัสดีครับนะคะน้องนีนี่ก็ทักทายกับน้องมะระหวานสวัสดีจ้านะคะน้องนีนี่ทักทายกับเยมนั้นเนาะนะคะ คือเราเอาที่เราสะดวกนะคะเอาที่เราสะดวกแต่ก็คือระหว่างนั้นคือที่แบบไม่ได้ทานข้าวก็คือ แล้วก็คุณต่อยก็ทักทายกับเยอ้วนนะคะสวัสดีครับผม นะคะคอมเมนต์ถึงกันหรือยังเนี่ย ทุกคนด้วยให้กับพี่สังวานเดินทางปลอดภัยนะคะน้องปุ้ยปุ้ยบอกฟังอยู่นะทานข้าวกันค่ะทุกคนนะคะ พูดถึงน้องปุ้ยปุ้ย เมื่อกลางวันนี้อยาก เราไปบ้านไหนเราก็เจอกันนี่นะคะคุณเพชรน้อยนินจานะคะทักทายกับ น้องมะละหวานนะคะสวัสดีครับนะคะน้องดาวสตาร์รุ่งเรืองก็ทักทายกับคุณเพชรจะเปิดบ้านสักเวลาเที่ยงเนาะนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ คุณล้นเสียงสองไม่เอา น้องดาวสตาร์รุ่งเรืองบอกทักไปทุกบ้านจ้านะคะก็ทักทุกๆบ้านเนาะนะคะทักทายกันนะคะน้องดาวก็จะน่ารักขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณถาวรก็ทักทายกับ 10 โมงเช้านะคะ 10 โมงเช้าก็ได้ตากผ้าก็ไม่เป็นไรดีที่โชคดีที่วันนี้ค่ะฝนไม่ตกแดดมีนะคะก็ดีนิดนึงนะคะก็เป็นภารกิจงานจ้าบอกว่าชื่อเพชรครับ แสดงว่าน้องเขาพิมพ์ไอ้นี่น้องก็พูดใหม่เนาะนะคะจะได้จำไว้นะคะคุณต่อยก็ทักทายกับน้องยืนยาวอะค่ะยืนยาวไปจนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะเมื่อคืนนี้กว่าจะได้นอนก็คือตี 1เหมือนกันนะคะกว่าจะสวดมนต์เสร็จเพราะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ น้องปุ้ยปุ้ยก็ทักทายกับ เดี๋ยวนะอ๋อเมื่อกี้ไก่พูดไปแล้วใช่ไหมก่อนนะคะก็ได้มาทำการเปิด บ้านนะคะเปิดห้องไลฟ์เพื่อที่จะ ทักทายพูดคุยนะคะกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะในความพยายามของเรานะคะเพราะถึงเดินถึงจุดหมายปลายทางแล้วดีมากๆว้าวว้าวว้าวนะคะสวัสดีน้องสาวคนโสดหัวสมองมันเขาเรียกมันแบงก์อ่ะมันว่างอ่ะคือคิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะคือบอกตรงๆเลยตั้งแต่บ้านยายอ้วนแล้วไก่ก็คือแบบนั่งฟังยายอ้วนไปแล้วต่อยนะคะก็ทักทายกับคุณเพชรน้อยนะคะสวัสดีครับผมนะคะคุณต่อยก็บอกว่าสวัสดีครับกับคุณมาระหวานด้วยนะคะน้องมาระหวาน น้องมาระหวานนะคะ ก็คือบางทีก็จะมีติด หลุมไอ้ติดลมอะไรบ้างนะคะตุกคุกคุกคักคักบ้างสำหรับน้องเสือนะคะแต่น้องเสือก็สู้ๆนะคะน้องเสือก็ทักทายก็มั่งคั่งร่ำรวยนะคะเขาก็เลยใช้คำนั้นให้นะคะแต่นี้พอเราอยากจะให้เป็นตัวของเราจริงๆเราก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นขอบคุณมากๆเลยขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะพี่กุ้งนะคะแล้วก็สวัสดีนะคะเดี๋ยวคอมเมนต์บังสวัสดีพี่ชาตรีนะคะกมลดีหลกนะคะสวัสดีคุณพรค่ะแล้วก็ให้หัวใจมาด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะคะ พี่กุ้งไปเปิดเวลาเดิมแล้วไก่ก็ไม่เจอเลยกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจนะคะกำลังใจเป็นสิ่งที่ดีนะคะเรามอบให้แก่กันในทุกๆวันนะคะทุกนะคะโอเคนะคะ ปกติก็3 ทุ่มโอเคนะคะน้องเสือจะขึ้นเร็วเนาะ2 ทุ่มครึ่งนะคะคุณไก่3ตัว <laughs> พี่วีพูดอะไรไม่รู้คือไก่ฟังแล้วไก่แบบ สมองมันแบงค์ไปแล้วอ่ะนะคะ กินลูกอมเม็ดเหลืองเข้าไปนะคะ พี่สังวานก็ทักทายกับคุณเพชรน้อยนินจานะคะสวัสดีค่ะนะคะ